เชียร์ใครครับผม
พันเอกพันเอก
พันเอกพันเอกครับผมนะครับ
พัตพิษ
พันเอกมัตพินนะครับ สีเสื้อนะครับ ผม วันนี้ทีเด็ดไหมครับ
ทีเด็ดเลยวันนี้
หันหลังแทงนะครับ ได้ ได้ครับ พี่ครับหันหลังแทงไหมครับ
หันหลังแทงหันหลังแทง
พี่น้องฝากเชียร์ด้วยครับ
เป็นไงพันเต พันเอกเป็นไงบ้าง พันเอกซ้อมดีป่ะ ซ้อมดีนะ อันนี้จะขึ้นไปนะหมดยกขึ้นไปเลยนะ โอเค
ไปแล้วออกตัวแล้ว
สองแขนเลยลูก มั่นใจมั่นใจ เขาแพ้แล้วเขาแพ้แล้วลุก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 แล้ว
พบพบแล้วขึ้นเอาว่างไว้ เอาว่างไว้เอาดิขึ้นดินว่างไว้ขึ้นไปแล้วมั้ง ฟอดเกิบฟอดเกิบฟอดเกิบขึ้นไปเอากำขนมมันไป
ผลการตัดสิน คู่นะครับ น้ำเงิน ช้างแดงหนึ่งคะแนนแสนชัยมวยไทย เป็นฝ่ายชนะคะแนน ขอเรียนเชิญคุณนิพนธ์เมืองโพ ผู้แทนจากบริษัทไอ ซี พี เบอร์รี่โลโก้จำกัด คุณตามาบิ่งมอบรางวัลให้กับผู้ชนะสองหมื่นบาทและรางวัลปลอบใจให้กับผู้แพ้ห้าพันบาทครับขอขอบคุณครับ ต่อไปเป็นมวยคู่ที่สองเป็นการพบระหว่างดาวแดงกับประเทศมวยไทย กรรมการให้คะแนน กรรมการโลกชนะผมสี กรรมการกติกาผีโพงให้แดงสี่สิบเจ็ด
หันหลังแทง พันเอกนะครับผมก็ทำหน้าที่สุดยอดแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณแฟนคลับนะครับที่อัดฉีดสองแสนกว่าบาทนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับโรงพยาบาลมัตตพีชนะครับผมสุดยอดมากครับวันนี้ก็พันเอกสุดยอดมากครับขอให้พันเอกสู้ต่อไปด้วยครับ หันหลังแทง นี่คนที่ลืมไม่ได้นี่แว่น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 เนี่ย บักแว่น อย่าว่ามึงให้ซื้อตะน้ำโคกไปหาสิบบาทหาร้อยโมเมนต์ได้นี่ นะครับอาจารย์ชาญวิทย์นี่คนที่เหนื่อยเที่ยวเข็นนี่คือสุดยอดมาก เปลี่ยนจากยกมือไหว้นี่กูว่าเอาให้หลายๆหมื่นดีกว่านะ
อันนั้น
เอาเปอร์เซ็นต์เอาพูดได้เปอร์เซ็นต์นี่
แน่นอนอยู่แล้ว
ร้อยละสิบ
ก็ต้องสองหมื่นนะครับ
สองหมื่นเส้นแว่นกระติบอีกต่างหากก็สิหมื่นหนึ่งก็เป็นสาม
เอาไปลงทุนก่อนแต่งกันโลก่อน
อ่าสามหมื่นก็ต้องได้เลยไหม เออสมเราเมียน้ำในแม่
เอาเมาหนึ่งก็พอแล้ว
เฮ้ยปัญญาเมาปัญญาใจบอกแว่นอีกละเออ ไอ้กลับกันเด้อ พี่กลับก่อนนะ เดี๋ยวเรามีโอกาสเจอกันใหม่นะ โสดปะครับเนี่ย อ๋อบอไปแล้ว ยอดเลยครับเจ้าแฝดวันนี้โอ้แน่นอนเลย ยอดมากครับเจ้าแฝดวันนี้เก่งมากเลยครับ ลูกมาเชียร์ทุกไฟไหมลูก อ่ามาเชียร์ทุกทุกไฟเนาะ น้องมุกน้องน้องมุกก็เป็นแฟนของเจ้าพัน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 โทว่ะ เออพันเอกเนาะนี่ครับแฟนเจ้าพันเอก นี่ นั่งรถมาคนเดียวป่ะลูก นี่อันโอ้อยู่ใกล้กันเนาะพี่นางเนาะ ไปนี่ลูกไปเข้าไปใกล้ไปถ่ายรูปไปเลย
เห็นในติ๊กเกอร์ไหม
แฟดแฟดแฟด กำลังใจเล่นแฟดเอ้ย แฟด เอ้ย อะไรกันลูก
ส้มแต่วันเอกนาเพิ่นโดบ่เคยแต่มาเบิ่ง
เออยอมรับด้วยยอมรับยอมรับยอมรับเลยยอมรับเลย เมื่อมีลูกไส้ผมสุดยอดมากครับนี่แหละเขาเรียกว่าหันหลังแทงสองคนที่เรานี่แหละ
ความเชื่อถือแต่ว่าการผ่านมวยอะไรเงี้ยครับ
จะได้กับแบ่ง น้องแบ่งหมูแบ่งพวกฝูงไงเด้อ
วันนี้เราบอกแล้วว่าเรามีที่ไปสู้หันหลังเทงนี่หันหลังเทงแล้วพี่พี่พี่ล่อง
เอาเย่เจ้าอ่ะเยี่ยม ต้องหาเงินเรียนบ้านคนได้ลูกรู้ป่ะเฮ็ดบ้านสักหลังหนึ่งยางกี่ไรเนาะแฝดเนาะเนาะแฝดเนาะแฝดสองคนนี่ช่วยกันนะครับต้องสร้างบ้านราคาเกือบสองล้านให้พ่อว่ารู้ป่ะลูกย่ำบักลาพิษกันกับเมียเลิกกันกับเมียบักลาเขายังมีบ้านอยู่เด้ รู้ป่ะเนี่ยคือพ่อรองบอก อย่างน้อยๆต้องสร้างบ้านบ้านให้ก่อนสักหลังหนึ่งเออ
อย่างน้อยเราต้อง เราต้องมีบ้านอยู่
เออ
เราเวลาเราเหนื่อยหรือว่าเวลาเราอยากพักอยากอะไรเรากลับมานอนบ้านเราได้
ยอด เหนื่อย เวลาเองเลิกกับแฟนนี่เองก็จะได้กลับมาอยู่กับพ่อด้วยลูกเอาละแฟนมึงอย่าว่าดูแลเอาจุ๊บปากลูกด้วยลูกเอาจุ๊บปาก
โอ้ย หอมแก้มพ่อก่อนหอมแก้มพ่อก่อน
โอ้ยสร้างภาพที่หายเลยแม่
ทีมงานน้อง
กำลังใจ จากใครน้อยนะ ดีแล้วมาเนี่ยอันรักแจ้งแล้วลูกชายผมมาเนี่ยนะ
เพราะว่าไม่
เยี่ยมมากลูกเยี่ยมมาก
ทางวิจารณ์เนี่ย
ถ่ายน้ำมันถ่ายน้ำมันเครื่องไปหลายนะลูก ปลดปล่อยปลดปล่อย
มันจะได้ผิว
เดี๋ยว มา สุดยอดว่ามุจว่าเนี่ย อัดฉีดนี่เกือบสามแสนนะครับเนี่ย แซมเท่าไรวะแซมแสน
แค่หก
หกแสนป่ะ
แสนครับ
ถึงแซมแล้วเราไม่ต้องยานไป
อันนี้ก็ให้น้องได้กินข้าวบ้างบ้างบ้าง บ้างให้อินซี แบ่งกันเนอะอันนี้ไม่ให้ส่วนตัวนะเนี่ยแบ่งกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว กวาดได้ลูกกวาดได้นะกวาดได้ลูกต่อยเสร็จแล้วลูกพ่อเคยเป็นอยู่เออไอ้เน่ เออนี่นะนี่นะเลี้ยงลูกเลี้ยง
อันตี
ไอ้บักเวนลืมขึ้นลูก